เงินเฟ้อประจำเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาของ สปป.ลาว มีแนวโน้มลดลงเหลือเพียงร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสามเจ็ด อย่างไรก็ตามครับ ราคาสินค้าโดยรวมในเดือนธันวาคมยังคงสูงอยู่ แต่เป็นการเพิ่มขึ้นช้ากว่าเดือนที่ผ่านมา โดยกลุ่มสินค้าที่มีเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นได้แก่ร้านอาหาร โรงแรม โดยเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบห้าจุดเก้า เครื่องนุ่มห่มและรองเท้า เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสามจุดสี่ การรักษาสุขภาพและยาเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดห้า ของใช้ในบ้านเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเก้า แอลกอฮอล์และบุหรี่เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง เสบียงอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสี่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทน์